แล้ว
ไม่เจ็บ อ้าปาก อ้าปาก อ้าปากก่อน
กระตุกค่อยๆนะ
ได้ได้แม่จะกระตุกเบาๆเลยแหละ เดี๋ยวสิ
ไม่เจ็บหรอกลูก
รับรองว่าไม่เจ็บ อ่ะ เดี๋ยวก่อน มันหลุด อ้าปากกว้างๆ
เสร็จแล้วล้างมือด้วยนะ เผื่อโดนเลือด เออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังมัดไม่เสร็จอีกเหรอ
พร้อมยัง
ยังกระจกกระจก
ไหนล่ะกระจก
เอ๊ะค่อยๆค่อยๆนะ
หนึ่ง
อย่าหนูกลัว ค่อยๆดึง
จอยไม่ต้องนับเด็ก
หนึ่ง สอง เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> นับหนึ่งสาม หนึ่ง
หนึ่งอะ
เห็นไหมไม่เจ็บเลย
หลุดแล้ว นี่ไง ไปไหนละ เอาโชว์กล้องสิ
โชว์กล้องมาครับ
<laughs> ถือฟันโชว์ด้วย ถือฟันโชว์หน่อย
โอเค เรียบร้อย